สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่ดินพร้อมบ้านเช่าสามหลังนะคะ อยู่บนคันที่ดินขนาด หนึ่งไร่สามสิบตารางวาค่ะ ซึ่งมีบ้านสามหลังนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนทอง อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะทุกท่าน จะเรียกว่าติดเลยก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าต้องเข้าซอยไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ห่างจากแยกอินโดจีน เก้าถึงสิบ กิโลเมตรค่ะ อยู่ติดกับโรงเรียนมัธยมดอนทอง แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท สนใจนัดชมพื้นที่ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ คุยเจรจานัดหมายล่วงหน้าโดยตรงด้วยตนเองได้เลยนะคะ ทำเลสามารถเปิดเป็นกิจการได้นะคะ เปิดเป็นรีสอร์ทได้ค่ะทุกท่าน ปรับเปลี่ยนปรับภูมิทัศน์กันเอานะคะ ตามความสมควรค่ะ หนึ่งไร่สามสิบตารางวา ที่ดินก็กว้างไม่เบาเหมือนกัน สนใจเน้นโทรค่ะ และไปดูแปลงจริงก่อน ตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนด้วย จะได้สบายใจทั้งกับผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ เจเคโนะเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ชม ไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ